เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผม vatanabe กลับมาพบอีกครั้งในนิยายวายเรื่อง Mister Shaman หมอผีป่วนชวนมาไขคดีรักโดยคุณได้เขียนปลาทองหัววุ้นตอนที่ ยี่สิบแปด นะครับถ้าใครสนใจหนังสือหรือว่า E - Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับทักไปสอบถามคุณได้เขียนได้เลยนะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับตอนช่วยกระแทกเข้ามาในตัวผมทีโอ้โหชื่อตอนโคตรน่า เอ็น ซี เจไดพาร์ทวันนี้ผมออกจากบ้านแต่เช้าเพราะผมต้องรีบนำเลือดที่ผมเก็บจากทุกคนมาตรวจดูอย่างละเอียดซึ่งหลังจากที่ผมเดินทางมาถึงห้องแลบผมก็เจอเบลกับต้นกำลังทำการทดลองกันอยู่
อรุณสวัสดิ์ค่ะหัวหน้า
อรุณสวัสดิ์ครับหัวหน้าเมื่อทั้งสองเห็นผมเดินเข้ามาก็รีบเอ่ยทักทายผมทันทีอรุณสวัสดิ์นะทั้งสองคนผมเดินนำของไปเก็บพร้อมกับหยิบเสื้อกาวมาสวมทันทีเรื่องคดีความของหัวหน้าในราบรื่นดีไหมครับต้นถามพร้อมกับหันไปพิมพ์ข้อมูลบางอย่างในคอมเรื่องคดีความเนี่ยมันจบลงแล้วแล้วเรื่องโอเมก้าโปรเจกต์ของเราเป็นยังไงบ้างนายได้ข้อมูลที่ฉันส่งไปหรือยังตลอดเวลาที่พวกเราเดินทางผมได้ทำการสังเกตการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดของทุกคนรวมทั้งตัวผมเองด้วยพร้อมกับส่งข้อมูลต่างๆมาให้กับเบลและต้นเพื่อติดตามผลการทดลองผมได้รับข้อมูลแล้วครับแต่มันแปลกมากๆเลยครับหัวหน้าผมเลยอยากจะตรวจเลือดของทุกคนอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับงั้นเหรอดีนะที่ผมเก็บตัวอย่างเลือดมาด้วยฉันเอาตัวอย่างเลือดของพวกฉันมาแล้วเบลช่วยนำเลือดไปเข้าเครื่องตรวจทีสิผมส่งตัวอย่างเลือดไปให้เบลทันที
ได้ค่ะหัวหน้า
เบลรับเลือดจากผมก็จะเดินไปทำการตรวจสอบให้ทันทีก่อนข้อมูลเลือดที่เบลทำจะส่งข้อมูลมายังคอมที่ผมกับต้นกำลังดูอยู่ดูเหมือนที่เราทำจะได้ผลตอนนี้ในร่างกายของสมรวยมีมดลูกแล้วแต่มดลูกของสมรวยยังอ่อนแอเกินไปที่จะตั้งครรภ์ได้ซึ่งตรงนี้คงต้องใช้เวลารอให้ร่างกายของสมรวยแข็งแรงขึ้นกว่านี้อีกสักหน่อยถือว่าเป็นข่าวดีมากเลยครับหัวหน้าแต่ในข่าวดีก็เหมือนจะมีข่าวร้ายนะครับผมมองไปยังหน้าจอคอมตามสายตาที่ต้นมองซึ่งผมก็เห็นด้วยเพราะยาที่เราสร้างขึ้นมามันดันไปกระตุ้นสัญชาตญาณการสืบพันธุ์ที่คล้ายสัตว์ป่าขึ้นมาถ้าพูดง่ายๆมนุษย์ก็คือสัตว์ชนิดหนึ่งเราสามารถสืบพันธุ์ได้ตลอดเวลาโดยไม่มีฤดูกาลแต่พวกสัตว์บางชนิดจะมีฤดูกาลสืบพันธุ์ของพวกมันซึ่งเมื่อถึงฤดูพวกนั้นพวกสัตว์ก็จะพากันหาคู่เพื่อสืบพันธุ์และสัตว์บางชนิดจะปล่อยฟีโรโมนออกมาเพื่อดึงดูดตัวผู้ให้เข้ามาผสมพันธุ์ด้วยมันจึงคล้ายกับตอนที่สำรวยปล่อยฟีโรโมนออกมาในตอนนั้นพวกสัตว์ป่าจะปล่อยฟีโรโมนออกมาในฤดูผสมพันธุ์แล้วสมรวยล่ะถ้าร่างกายของเราคล้ายกับสัตว์พวกนั้นแสดงว่าสมรวยจะปล่อยฟีโรโมนพวกนั้นออกมาอีกแน่ จากที่ผมดูข้อมูลที่หัวหน้าให้มากับการตรวจสอบคุณสมรวยจะมีอาการฮีท เอ่อผมหมายถึงอาการที่ปล่อยฟีโรโมนออกมากับความต้องการทางเพศสูงนั่นจะเกิดขึ้นในทุกๆเดือนครับ และเมื่อไหร่ที่เกิดอาการฮีทขึ้นมา นั่นเป็นสัญญาณบอกได้อย่างดีเลยครับว่าเขาพร้อมที่จะตั้งครรภ์แล้ว หมายความว่า ถ้ามีการร่วมรักและปล่อยในในช่วงเวลาที่สมรวยฮีทอยู่ สมรวยก็จะมีโอกาสตั้งครรภ์สูงมากเลยสินะ ส่วนของสารวัตรทีกับหัวหน้านั้นร่างกายของทั้งสองคนมีความเปลี่ยนแปลงมากเหมือนกันนะครับจากข้อมูลต่างๆมันทำให้รู้ว่าทั้งสองคนมีความสามารถในการสืบพันธุ์สูงมาก ทั้งน้ำเชื้อที่เยอะมากขึ้นกว่าปกติตัวเชื้อที่อยู่ด้านในก็แข็งแรงมากกว่าของคนทั่วไปด้วย ไม่แน่ตอนที่ทำการอวัยวะเพศของทั้งสองคนอาจจะมีการบวมขึ้นในระหว่างปลดปล่อยคล้ายๆอาการติดเป้งในสัตว์และการปลดปล่อยแต่ละครั้งจะกินเวลานานขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกอย่างดูเหมือนร่างกายของทั้งสองคนจะไวต่อกลิ่นฟีโรโมนมาก ซึ่งตอนที่คุณสำรวยฮีทและปล่อยฟีโรโมนออกมามันอาจจะทำให้ทั้งสองขาดสติ ขาดความย้ำคิดย้ำทำได้ เพราะอาการฮีทจะรุนแรงมากและไม่ใช่แค่ผู้หัวหน้านะครับที่โดนฟีโรโมนนั้นดึงดูดแต่คนอื่นที่อยู่รอบบริเวณนั้นก็อาจจะได้ผลกระทบไปด้วย แต่ก็คงไม่มากเท่ากับทั้งสองคน รุนแรงขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ แต่ตอนที่สำรวยฮีทตอนนั้นมันก็ไม่ได้ส่งผลขนาดนั้น แต่ในตอนที่เราเดินทางกันอยู่สำรวยก็ฮีทออกมานะ ถึงพวกฉันจะได้กลิ่นฟีโรโมนนั่น แต่มันก็ไม่ได้รุนแรงขนาดนั้น ในตอนนั้นถึงจะควบคุมตัวเองยากขึ้นแต่ก็ไม่ถึงกับสติหลุดขนาดนั้น ไม่ใช่หรอกครับ ตอนนั้นไม่ใช่ฮีทจริงๆเพราะตอนนั้นเหมือนร่างกายของคุณสำรวยเพิ่งจะสร้างมดลูกขึ้นมาเท่านั้น ฮีทจริงๆจะเริ่มขึ้นเมื่อร่างกายพร้อมตั้งครรภ์แล้ว ซึ่งก็หมายถึงหลังจากนี้ต่างหากแหละครับ งั้นเหรอ แล้วฮีทของสมรวยจะเริ่มประมาณวันไหนพอจะรู้ไหม ผมนั่งมองข้อมูลต่อ เดี๋ยวผมขอเช็คดูสักครู่ ต้นพูดพร้อมกับทำการตรวจและคำนวณผลออกมา ซึ่งผลที่ออกมามันทำให้เราถึงกับนิ่งเงียบ เมื่อมันคือ วันนี้ แย่แล้ว ถ้าสมรวยเกิดฮีทขึ้นมาตอนที่เขาอยู่ข้างนอกเขาอาจจะโดนรุมข่มขืนก็ได้ ผมรีบลุกไปหยิบของพร้อมกับโทรหาไอทีให้รีบกลับไปหาสมรวยที่บ้านทันที ก่อนผมจะรีบขับรถออกไป ผมใช้เวลาไม่นานก็มาถึงหน้าบ้านพร้อมกับรถของไอทีที่มาถึงพร้อมๆกับผม นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะ ไอทีรีบเดินเข้ามาหา ไว้ฉันจะอธิบายทีหลังนะ รีบไปหาสมรวยก่อนเถอะ หวังว่าสมรวยจะอยู่ในบ้านนะ ผมกับไอทีรีบเดินเข้าบ้านแต่ปรากฏว่ามีชายคนหนึ่งนอนสลบอยู่ที่สนามหญ้าหน้าบ้านของผมด้วย เฮ้ยคุณ เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยไอทีรีบเข้าไปดูชายคนนั้นทันทีดูเหมือนเขาจะไม่ได้เป็นอะไรมากเพราะร่างกายของเขาไม่ได้มีบาดแผลตรงไหนเลยมีเพียงแค่หน้าผากปูดเท่านั้น แล้วสมรวยล่ะ สมรวยอยู่ไหน ทำไมชายคนนี้ถึงมาสลบตรงนี้ได้ ไอทีรีบเข้าไปที่บ้านโดยทิ้งชายคนนั้นไว้แบบนั้นผมเองก็ไม่คิดจะเข้าไปดูเพราะตอนนี้สมรวยสำคัญมากกว่า ผมเลยรีบเข้าไปที่บ้านก่อนไอทีจะเปิดประตูเข้าไปพร้อมกับกลิ่นหอมหวานจะฟุ้งกระจายออกมา กลิ่นนี่มันรุนแรงมาก นี่น่ะเหรอ ฮีทของสมรวย แค่ผมอยู่หน้าบ้าน กลิ่นฟีโรโมนรุนแรงขนาดที่ผมแทบจะทนไม่ไหว ร่างกายผมมันตื่นตัวจนน้องชายตื่นขึ้นมา และดูเหมือนไอทีก็มีสภาพไม่ต่างกัน กลิ่นฟีโรโมนของสมรวยเนี่ย มันรุนแรงกว่าครั้งก่อนอีกนะเนี่ย ไอทีพยายามกัดฟันพูดออกมา เรารีบเข้าไปหาสมรวยกันเถอะ ไม่รู้ว่าสมรวยฮีทนานเท่าไหร่แล้ว เขาต้องทรมานมากแน่ ผมกับไอทีรีบเดินเข้าไปในบ้าน และพยายามมองหาสมรวย ซึ่งเราสองคนเดินตามกลิ่นน้ำหอมนั่นไป เพราะยิ่งเข้าใกล้สมรวยเท่าไหร่ กลิ่นหอมนั้นก็ยิ่งแรงมากขึ้นเท่านั้น จนกระทั่ง เราตามกลิ่นมาจนถึงห้องรับแขกที่อยู่กลางบ้าน เราก็เจอภาพที่ทำเอาเราสองคนแทบจะขาดสติเข้าไปขย่ำคนตรงหน้าให้จมอยู่ใต้ร่าง ตอนนี้ภาพที่พวกเราเห็นคือ สมรวยที่กำลังนั่งกอดเสื้อของผมกับไอทีแนบอกใบหน้าแดงระเรื่อ ในตาหวานเชื่อมระรื่นไปด้วยน้ำตาที่คลออยู่ ปากน้อยๆนั้นก็แดงหวานจากการที่สมรวยกัดปากเพื่อกลั้นอารมณ์ความต้องการ ท่อนล่างที่เปลือยเปล่านั่นเผยให้เห็นอะไรต่อมีอะไร จะ ช่วยด้วย น้ำเสียงหวานแหบพูดขึ้นพร้อมกับสายตาที่เต็มไปด้วยความต้องการมองอย่างอ่อนอ้อน ทำเอาสติของเราขาดสะบั้น นี่ รีบพาสมรวยเข้าไปในห้องเถอะ ก่อนที่กูจะทนไม่ไหว ไอ้ทีกัดปากพูดทั้งที่สภาพมันแทบจะทนไม่ไหวแล้ว เห็นด้วยเลย ผมเองก็แทบจะทนไม่ไหวแล้วเหมือนกัน ในหัวผมมีแต่ความต้องการ ผมกลั้นใจรีบอุ้มสมรวยไปยังห้องของผมทันที โดยมีไอทีเปิดประตูให้ ก่อนจะค่อยๆวางสมรวยลงบนเตียง แล้วก็ตัดฉากทั้งคู่ฟัดกันนัวเนีย เอ็น ซี ยาวๆ ทุกคนก็ไปอ่านกันเอาเองนะครับ ตอน น็อต ผมได้แต่นอนหมดแรงอยู่บนตัวของสารวัตร โดยมีเจไดประกบอยู่ทางด้านหลัง เพราะตอนนี้พวกเรากำลังน็อต ใช่ครับเราน็อตจริงๆ และตามตัวผมก็มีรอยกัดทั้งตัว เพราะหลังจากที่ทั้งสองกัดคอผมแล้วทั้งสองก็เหมือนคนขาดสติทันที ทั้งกัดทั้งรุนแรงจนเตียงหักเลยครับ แต่เราก็ทำกันอยู่แบบนั้นจนถึงวันนี้ ผมสลบไปตั้งหลายครั้ง แต่ทุกครั้งก็ต้องตื่นขึ้นมาเพราะความรู้สึกที่ทั้งสองคนมอบให้ แต่ตอนนี้ตาผมแทบจะลืมต่อไปไม่ไหวแล้ว นอนเถอะนะที่รัก เดี๋ยวที่เหลือพวกเราจัดการเอง สารวัตรก้มลงจูบที่หน้าผากผมพร้อมกับลูบหัวผมไปมา ฝันดีนะที่รัก เจไดที่อยู่ทางด้านหลังผมก็ก้มลงมาจูบที่หัวผมจนผมเผลอยิ้มออกมา มีทั้งสองคนอยู่แบบนี้มันรู้สึกดีจังเลยนะ ดีจริงๆจนผมอยากมีทั้งสองคนอยู่ด้วยแบบนี้ตลอดไปเลย ดูเหมือนผมจะรักพวกเขาซะแล้วสิ ผมค่อยๆปิดตาลงก่อนจะหลับไป เอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า นะครับ บอกเลยว่า เอ็น ซี จุกๆนะทุกคนก็อย่าลืมไปอ่านกันด้วยนะครับ ตอนที่ ยี่สิบเก้า นี่เยอะมาก อันนี้ก็ตัดมาจนจะจบตอนอยู่แล้วนะ ก็เลยอ่านไปหน่อยเดียวเอง ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนปลาทองหัววุ้นด้วยนะครับ เข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะจะแมว สวัสดีครับผม vatanabe ซัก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 ผ้ายัง
ยัง
กินกินกินข้าวยังอาบ
ยัง
อาบอาบอาบน้ำยัง
ยัง
จะจะจะนอนยัง
ยัง
ดูดูดูคลิปยัง
ยัง
กดกดกดไลค์ยัง
ยัง
กดกดกดซับยัง
ยัง
กดกดกดดิ่งยัง
ยัง
จะจะจะกดยัง
ยัง
เออไม่ต้องกด